เอาละครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่า คุณยังไม่เบื่อกับเกมแนว
This is a fight for survival.
Battle Royale ไปสักก่อนเนี่ยวันนี้ผมมีอีกเกมหนึ่งที่อยากจะนำ
If you want to survive the night, you must arm yourself.
เสนอแล้วก็ตัวเกมอยู่ในช่วงทดสอบ Alpha Test นะแล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปลองเล่นมานะครับก็เลยอยากจะหยิบมาแนะนำให้ได้ชมกันนะผมว่ามันน่าสนใจมากแล้วก็สนุก มากด้วยแต่ว่ามันจะขนาดไหนกันวันนี้มาดูกันกับเกมที่มีชื่อว่า Bloodhunt ครับ
Stay ahead of the deadly red gas closing in around you.
Bloodhunt นะฮะเป็นเกม
Engage the entity at your own risk.
Battle Royale ที่ มี setting อยู่ในจักรวาลของเกม Vampire The Masquerade ที่ หลายคนก็รอภาค
Feed on resonant blood to grow your power.
2 กันมานานแล้วนะ Bloodline 2 นะ แต่ว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะวิบากกรรมแห่งการพัฒนาจริงๆนะล่าสุดได้ข่าวว่าเปลี่ยนทีมพัฒนายก
But avoid breaking the masquerade,
แผงเลยก็ต้องรื้อเกมเพื่อ
lest a bloodhunt be called on you.
ทำใหม่ก็น่าจะต้องรอกันอีกนานเลยทีเดียวนะครับ
You will need every advantage
ซึ่งทีมที่เขามาทำภาค Battle Royale หรือ Bloodhunt เนี่ยก็เป็นคนละทีมกับที่ทำภาคหลักนะอันนี้เขา เป็นสตูดิโอ Sharkmob นะครับ
all your skill and cunning,
เบื้องต้นเกมนี้ก็ จะเป็นเกมเล่นฟรีนะครับ
and a bit of luck.
ซึ่งตอนนี้ก็ผมมีโอกาสไปทดสอบ Play Test มา แล้วก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ได้ชมกันแบบคร่าวๆตามนี้เลย สำหรับตัวเกม Bloodhunt นะครับเป็นเกม Battle Royale ในมุมมองบุคคลที่ 3 หรือว่า Third Person เอง แล้วก็มีgameplay การเล่นที่รวดเร็วมากนะ ใครที่เคยเล่น Hyperscape ของ Ubisoft นะจะรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ มีการกระโดดสูงนะ มีการปีนป่ายขึ้นไปไล่สู้กันอยู่บนหลังคานะครับแม้ว่าจะเป็นมุมมอง Third Person นะ แต่ว่าใครไม่ชินก็น่าจะมีเวียนหัวกันบ้างแน่ๆนะ แล้วก็เป็นระบบปกตินะของเกม Battle Royale ยุคนี้นะครับจะไม่ต้องโดดร่มลงแล้วนะครับ คือเกิดมาเนี่ยเลือกจุดเกิดได้เลย แถมบอกหมดว่าแต่ละคนในเกมนั้นเนี่ยจะเลือกลงตรงไหนบ้างนะฮะถ้ามีศัตรูมาอยู่ใกล้ๆก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งช่วงต้นเกม ข้อดีของเกมนี้ก็คืออาวุธเนี่ยจะแบ่งสีให้อย่างชัดเจนนะครับผมไม่ต้องหาอุปกรณ์มาตกแต่งให้วุ่นวายนะไม่แน่ใจว่าเกรดสีอาวุธเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ damage ด้วยหรือเปล่า แต่จำนวนกระสุนเนี่ยใช่เลยครับยิ่งเกรดสีอาวุธยิ่งสูงเนี่ยจำนวนกระสุนก็ยิ่งเยอะนะเวลาต่อสู้ก็จะได้เปรียบกว่านั่นเอง ถ้าถามว่าเกมนี้นะครับมีอะไรที่แตกต่างจากเกม Battle Royale เกมอื่นเนี่ยคำตอบก็คือด้วยความที่เกมนี้เนี่ยมันเซตอยู่ในจักรวาล Vampire The Masquerade ตามที่ผมบอกไปเนาะดังนั้นมันต้องมีอะไรที่ แวมไพร์ก็ทำกันนั่นก็คือการดูดเลือดมนุษย์นั่นเองนะฮะในแผนที่การเล่นเนี่ยจะมีมนุษย์ที่เป็นชาวเมืองเนี่ยวิ่งหนีไปมาหรือว่ายืนอยู่เฉยๆก็ได้ ซึ่งเราสามารถเข้าไปจับดูดเลือดได้นะครับการดูดเลือดเนี่ยจะให้ buff พิเศษที่แตกต่างกันออกไป โดยเป็น buff ถาวรนะติดตัวไปตลอดเกมเลย เวลาเราอยากจะรู้ว่ามนุษย์คนไหนเนี่ยให้ buff สีอะไรก็ต้องกดสแกนก่อนนะเพื่อดูว่ามนุษย์คนนี้เนี่ย มีตัวสีอะไรนะครับหรือว่าจะเป็นเลือดสีอะไรก็ได้นะแล้วแต่คนจะมอง โดยสีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4สีที่จะให้ buff ที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เราสามารถดูดเลือดได้สูงสุด 3 ครั้งแบบนับรวมนะครับผมเช่นว่าคุณเอา buff สีฟ้าไปแล้ว1นะครับก็จะเก็บ buff ได้แค่ 2 อันไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับถ้าอยากได้ระดับสูงสุดเนี่ยต้องดื่มเลือดจากมนุษย์ด้วยกันเอง หรือว่าผู้เล่นนะที่เป็นผู้เล่นด้วยกันเอง นั่นคือเวลาที่เรายิงศัตรูล้มอะครับ ศัตรูเนี่ยจะเกิดอาการน็อกดาวน์นะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปกดดูดเลือดได้ มันจะคล้ายๆกับการกด finisher ใน Apex Legends นะ การกดสแกนเนี่ยก็จะทำให้เรามองเห็นทุกอย่างรอบๆตัวได้นะครับ โดยจะเห็นทั้งกอง item ที่เราสามารถเข้าไป loot ได้นะมีแสดงเสียงการยิงปะทะที่ผู้เล่นคนอื่นเขาสู้กันอยู่ ซึ่งทำให้เราเข้าไปแจมได้นะครับ หรือว่าจะแสดงให้เราเห็นเลยว่า ศัตรูเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงไหนขึ้นเป็นตัวสีแดงเลยอย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปดื่มเลือดมนุษย์ที่อยู่ตามเมืองต่างๆได้นะครับ แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะที่จะให้ buff กับเรานะครับ มันจะมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือจะมีมนุษย์บางคนเนี่ยที่เขาหนีตายคือวิ่งหนีแบบตัวนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราไปยิงฆ่าเนี่ยจะถือว่าเราไปฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับผม ซึ่งจะทำให้เราถูกเปิดเผยตำแหน่งให้ศัตรูคนอื่นรู้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยอย่าไปฆ่าคนที่เขาวิ่งหนีนะฮะ ระวังให้ดี ผมนี่ตอนเล่นแรกๆนี่บ่อยมากนะ เห็นวิ่งหนีนึกว่าเป็นคนนะฮะ โอ้โหยิงฆ่าเรียบร้อยโดนเปิดจุดไปเลยนะครับผม อีกลูกเล่นหนึ่งที่เกมนี้มีก็คือจะมี NPC ที่เหมือนกับตำรวจหรือทหารนะครับที่เฝ้าอยู่ตามจุดต่างๆในเกม ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยไอ้ NPC เหล่านี้มันจะหันมาไล่ยิงเราด้วยนะครับผม แล้วมันจะโค่นยากมากเพราะมันใส่เกราะหนานะครับ ดังนั้นเวลาเปิด fight หรือว่าสู้คนอื่นเนี่ยระวังให้ดีนะ ถ้าเกิดมี NPC ตำรวจหรือทหารอยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็เจอผู้เล่นก็ด้วยกันอีกเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสรอดได้ยากมากนะฮะ อีกลูกเล่นหนึ่งนะที่เกมนี้มีก็คือในแผนที่เนี่ยจะมีทั้งร้านยาร้านเสื้อผ้าหรือว่าร้านค้าต่างๆนะครับซึ่งเวลาที่เราไปถึงจุดนั้นในแผนที่เนี่ยเราสามารถเปิดร้านเข้าไปเอาของได้ แต่บางร้านเนี่ยมันจะติดสัญญาณกันขโมยด้วยเวลาเราหยิบ item มาทีเสียงดังแบบโอ้โห security ทำงานนะฮะก็ต้องระวังนะครับมันอาจจะเป็นจุดสนใจให้คนอื่นมาล่าเราแทนนะครับผม ทีนี้มาเข้าสู่ในด้านของ gameplay กันบ้างนะครับ การควบคุมการต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนี่น่าจะเป็นอีกเกมที่เล่นยากพอสมควรเลยนะครับ มันมีความเป็น Hyper Scape แล้วก็อย่างที่ผมบอกเป็นมุมมอง third person เนาะก่อนอื่นตอนเริ่มเนี่ยเราจะต้องเลือกตัวละคร 6 ตัวนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าปกติของเกม Battle Royale ยุคนี้ตัวละครแต่ละตัวจะต้องมี skill ซึ่งก็แต่ละตัวจะมี skill 3 skill นะครับ แบ่งเป็น skill ประจำเผ่านะครับ skill กดใช้อีก 2 แบบ ซึ่งก็คือ skill ทั่วไปแล้วก็ skill ultimate ไม้ตายนั่นเอง แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่ต่างกันออกไปนะครับตามเผ่าแล้วก็ตัวละครที่เราเลือกนั่นเอง ในส่วนของแผนที่นะครับ ตอนนี้แผนที่จะมีแผนที่เดียวคือกรุงปรากนะครับผมซึ่งเป็นเมืองหลวงนะครับมีถนนหนทาง มีรถยนต์ มีผู้คนมีตึกสูงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะว่ามันคล้ายๆ Hyper Scape เวลาสู้เนี่ยเราจะสามารถปีนตึกไล่ยิงใช้พลังโอ้ยต่อสู้กันโอ้ยอย่างมันฮะบอกเลยเวลาสู้เนี่ยสนุกมาก แต่ว่ามันเล่นยาก <laughs> อย่างที่บอกมันเล่นยากนะบางฉากเนี่ยจะมีแบบตึกสูงๆขึ้นไปนะเราสามารถใช้ sniper ไปส่องยิงศัตรูจากระยะไกลก็ได้ บรรยากาศก็ทำได้ดีมากครับทำฉากออกมาสวยงามเอฟเฟกต์ภาพสะท้อนเงานะ แล้วก็กินสเปคน้อยมาก เครื่องที่ผมใช้เล่นช่วงทดสอบเนี่ยเป็นCPU Core i7 Gen 9 นะครับ แล้วก็การ์ดจอ GTX 1660 Ti นะครับ เป็น Gaming Notebook นะ ก็ ปรับ High เล่นได้ที่แบบ ประมาณ 120-130 เฟรมนะครับ ซึ่งมันก็มากพอแล้วครับ ใครเป็นจอ 144 Hz ก็ลื่นๆเลยสบายๆ แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่เกม Battle Royale เนี่ยมาเล่นเกมนี้น่าจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องเรียนรู้เยอะขนาดผมเองเนี่ยเล่น Apex Legends มาเป็นพันชั่วโมงอะ่ะ เจอเกมนี้เข้าไปคือเป็นไก่เลยครับ เหมือนต้องแบบปรับตัวใหม่แต่แรกเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่ามันคนละเกมกันจะเอามาเทียบกันก็ไม่ได้นะ กฎของเกมการเล่นนะครับก็จะเหมือนกับเกม Battle Royale ทั่วไปเลยนะครับก็คือฆ่าผู้เล่นคนอื่นนะครับแล้วก็อยู่เอาตัวรอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายนะครับเพียงแต่ในรอบ Alpha Test เนี่ยมันยังไม่มีรางวัลอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับไม่มี progression ไม่มีสะสมเลเวลไม่มี up skill ไม่มีอะไรเลยครับเกมจบแล้วก็จบเลยนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้น คาดว่าต้องรอตัวเกมเต็มเปิดออกมาก่อนนะครับถึงจะ มีระบบมากขึ้นกว่านี้นะครับโดยรวมแล้วผมถือว่า Bloodhunt เนี่ยเป็นอีกเกมที่น่าสนใจนะ โดยเฉพาะมันเป็นเกมฟรีนะครับ มันดึงคนเล่นได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว เปิดมาก็น่าจะมีคนสนใจอยู่บ้าง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะ ตีตลาด เกมแตกหรือไม่ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลนะครับความรู้สึกทั้งหมดที่ผมได้ไปลองเล่นมาในช่วง Playtest นะครับของ Bloodhunt นะคาดว่าเดี๋ยวเกมเปิดน่าจะ ผมเดี๋ยวผมคงกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งเพราะมันสนุกมากนะเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงทดสอบอะคนเล่นมันน้อยมากนะมันหาห้องยากมากหาห้องทีรอนานมากๆเลยนะครับก็รอดูกันว่าเกมนี้จะรุ่งหรือจะร่วงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปหากคุณชอบวิดีโอของผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
To earn victory.